ในสายตาหลายคน ฮิปโปโปเตมัสดูเหมือนสัตว์อ้วนกลม ใจดี ชอบแช่น้ำ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า มันคือสัตว์ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ในแอฟริกามากกว่าสิงโตหรือจระเข้ แม้จะดูขี้เกียจและเชื่องช้า แต่ฮิปโปสามารถวิ่งเร็วถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนบก และใต้น้ำมันว่ายได้คล่องราวกับปลาฉลาม ฟันหน้าของมันยาวได้ถึง 50 เซนติเมตร และขากรรไกรสามารถอ้าได้เกือบ 180 องศา กัดทีเดียวกระดูกหักในพริบตา ฮิปโปไม่ใช่นักล่า แต่มันหวงถิ่นอย่างสุดขีด ใครเข้าใกล้ฝูงหรือแม้แต่เรือเล็กก็พร้อมพุ่งชนทันที ถึงจะมีลักษณะเหมือนหมูน้ำ แต่จริงๆ แล้วมันใกล้ชิดกับวาฬมากกว่า แม้ดูโหด แต่ฮิปโปก็มีมุมน่ารัก มันมีพฤติกรรมอาบแดด ป้องกันลูกด้วยชีวิต และสามารถสื่อสารใต้น้ำด้วยเสียงคล้ายอัลตราโซนิก ฮิปโปอาจไม่ใช่นักล่าที่น่ากลัว แต่ในสายตาชาวแอฟริกา มันคือยักษ์เงียบผู้ควบคุมแม่น้ำ